สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม zeenee กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม
Team Fortress.
นั่นแหละครับประมาณนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเล่นโอ๊ย มาได้ไงมาเนี่ยเสียงไม่ปิดเสียงแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่นี่แหละ ที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้น ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาเรื่องหัวอะไรดี เอาเป็นอะไรอ่ะ เอาแรกเลยแล้วกัน อะไรครับ ให้ฉันทำอะไร ภาษาไทยที่ไม่เป็นภาษาไทยประมาณนี้ เล่นสบาย ชิวๆสบายๆอ่ะเราจะไกลกันอ่ะสบายๆ ASMR ประมาณนั้น เราจะได้พูดถึง เรื่องว่า นานจังเดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าเกมเลย เราก็อยู่กันในเกม ไม่ได้ปรับเสียงลงแล้วนะมันยังดังอยู่ ได้ยินเสียงพูดปะน่าจะได้ยิน เสียงพูดไหม ฟัง ยิงได้เลย ปืนเราก็ไม่รู้โอ้โหเลื่อนเหลือ7เต้นเลยเพื่อน นี่ไง เสียงสวย แล้วโอ้ยระเบิดตุ้มจ้า ตุ้มตุ้มเด้อมาเต้นเด้อตุ้มเด้อ ฉันโดนยิง ฉันโดนอีกระจอกนั่นยิง อ๋ออันนี้ ต้องกดตรงไหนอ่ะ นี่ไงกดเมาส์กดที่สองมันไปกด L อ่ะ เกมทุกเกมไม่กด L อ๋อล้อโอเค ไม่น่าเลยเกมนี้เลย น่าจะได้เป็นให้มีเกมดีๆเล่นในนี้สิจะพยายามยิงทั่วแล้วกัน อาจจะโดนบ้างแหละ อาจจะโดนบ้างนะ จะได้ใจ แน่จริงเล่นฮาร์ดเกมฮ่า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  เฮ้ยกาย นี่เราอยู่ที่ไหน ก็จะมีใครมามุดมาตรงนี้นะ ถ้าเกมนี้ไม่ใช้ ไม่ได้พิงเริ่มสูงนะแต่เกมนี้ไม่ได้พิง แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าเรามาผ่าน นี่เลยล่ะ ไหน เรามาถ่ายทับมันได้ละ เราน่าจะโดนแดดก่อน ยังไงวะเนี่ย ถ้าใครอยากให้เล่นหรือก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะผม โอ้ ตัวดีๆมาดิ เหลือจัด เหลือน่ะ โอ้ยตายตายแอ่งแมงเลยย่าตายแอ่งแมง นอนตายแอ่งแมง ยิงง่ายเลย ตุ้ม ระเบิดตุ้มตามตา ไอ้นี่มันมาล้างแค้นเลย ล้างแค้นล้างแค้น มันมายิงผมมันยิงผมทุกคนมันยิงผม
We have taken the enemy intelligence.
มันยิงผม รอมันก่อนเลย เพื่อเปลี่ยนอะไรที่ ฉันจะทำยังไง
We have dropped
เมื่อกี้ผม ปุ่มอะไรเปลี่ยนตัวอักษรอะเปลี่ยนตัวละคร แต่เอาไว้ก่อนตัวนี้คุณเริ่มชอบละ คุณเริ่มชอบในตัวนี้ละ อุ้ยนอนตายแอมไหมเลยตรงเนี้ยนอนตายแอมไหม อุ้ย ตกใจเพื่อน ยิงไปสองนัด ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรเนี่ย โอ้เอายิงแต่ละนาย ให้เปลี่ยนตัวละครเกิดตัวไหน ใครรู้ช่วยบอก อ๋อโอเคผมเชื่อ เอาตัวไหนเอาตัวนี้แล้วกันตัวละมีกองพวงกองลาเอาไปที่ มีสองขั้นสองพวงลามีไปอีกมีไฟ มาดิมาดิมาดิ มาเพื่อนฉันช่วย โอ้ยมามา อ๋อพวกเรา
Base.
อ๋อพวกเราใจเย็นใจเย็น นี่กูจะใส่มันเนี่ย ทำไมอ่ะไม่มีทำ ขวายแดงไม่พ่อขวาย โดนไปดีเอ้า โอ้ยลอยแอ้งไหนตายเฉย เนี่ย เอาไงเพื่อน อ๋อรอดักอยู่ตรงนี้แหละรอดักรอดักรอดัก รอดักนี่ ทำเลย โอ้ยยิงไม่โดนเลยสักนัด มาเลยมาเลยโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเพื่อน มาเลยกูยิงกดเลยกูยิงกดเลยกูยิงกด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 ยิงไม่โดนเลยทีละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอาจจะโดนหัวมั้ง หัวลากหัวลากหัวโชว์ เรียบร้อย อะไรวิ่ง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเค เปลี่ยน เอาตัวนี้แล้วกันตัวไฟนี่แหละ ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยน ตัวนี้แล้วกันขอชอบ ตัวนี้ไม่ทำอะไรได้วะแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง โอ้ มันมีปืนมาให้ มันมีปืนมาให้เรา ตัวหมอนี่ อะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่มีคน อย่าบอกเราวน ใช่ไหมเราวนใช่ไหม ต้องหาไม่ได้วนไม่ได้วน ขอให้กูวน วนวน เพื่อ มาวน เอ้า ไม่ดูข้างหลัง เปลี่ยนตัวดีกว่า ว่าไอ้ตัวนี้ไอ้โอ้ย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  กัดเลยกัดเลย เราจะได้แกนจะได้ตัวแกนนี่ มา เจอดีแค่นั้นละเจอดีแค่นั้นละ เอาตามมา เจอดีแค่นั้นละเจอดีเจอดี อ๋อแกนี่มันเดินช้าแต่เลือดมันเยอะ ลากหัวโต ลากหัวโตลากหัวโตโอ้โหดี ขอบใจขอบใจด็อกเตอร์อ๋อแล้วก็มีเพิ่มเลือด ยิงไม่โดนเลยนะเนี่ย ไม่ใช่มันยิงไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ด็อกเตอร์ มาเลย ก็ถือว่าเป็นตัว support ตัวที่แบบ ยิงไม่โดนก็ตามเป็นตัวช่วย support ได้อยู่อย่างนี้แหละ มันมาตรงนี้หมอ โอ้โห โอ้ยโอ้ย ยิงเป็นฝ่ายที่นอนเองเลย ยอดอ๋อเรื่องมันเหลือ23เอาว่ะ อย่างน้อยเราก็ทำได้เรา ต้อง ปัดกันเครื่องแล้วโอ้โหกันเอาโอ้จัดการเนี่ย มีปืนไหนอ๋อลูกซอง ไปแล้วไปแล้ว เอาปืนเนี่ยไอ้มีหมาเลย ต่อยโชว์ต่อยโชว์ น้ำ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอาไปทำเลย โอ้ย คือเล่นด้วยกันไม่ถึงไม่ถึงแบบนี้ แล้วมัน เดี๋ยวเราไปเล่นตัวสัตว์ในดีกว่า โอ้โอ้หมอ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  ปักแบบ ไม่ช้ามาเลยค่ะ เฮ้ย เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนเลย เอาเป็นมาสับสไนมาสับสไนอ่ะ ต้องคลิกขวาแล้วกดยิงโป้งโป้งประมาณนี้ป่ะ ที่อะไรอ่ะไม่ไหวอ่ะโอ้ยตายจริงทำไมใช่ เพื่อนเรากำลังจะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย ตายอย่างนี้เลย โอ้ โอเครู้ละ ไม่ได้กดค้างไม่กด โป้งเลยโอเคเข้าใจละ มาเดี๋ยวไล่สโคปไล่สโคปมามา เย้ โดนไป โดนไปเลย ไม่ตาย อันนี้ขยับเก้าอี้แล้วทุกคนเสียงเมื่อกี้ขยับเก้าอี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวอะไรกัน ตอนนี้มือละ ตายละมันบอกว่าฆ่ามันจะตายละ เกมนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ไม่จบไม่สิ้นก็จะ เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวรักหัวโชว์ ไม่รู้ทีนี้อาจจะเป็น2 นาทีละ โป้งไร้สโคปแต่มันเอาพั่วมาสับหัวกู เรียบร้อยฮะ ก็รอลงไปก่อนเลย เพื่อน ไม่มีรอเลยนะรอสอบ ตรงนี้ระเบิดระเบิดคือเบิดอีกแล้วไม่มี ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ใครที่อยากให้เล่นหลุดก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะ สุดท้ายเป็นคนติดตามมาแล้วตัวเดิมถือว่าใช้ตัวนี้เป็นหลักในการเล่น ลองหลายตัวแล้วไม่น่าจะได้แล้ว โอ้ยตรงนี้ กดกดยิงกดกดยิงกด โอ้ โอ้ ยิงกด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  สวย เอาไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย ฝันดี